ธงชัยเขามีอาชีพเป็นเกษตรกร อยู่ที่ไร่ของเมียใหม่ของเขา เมียใหม่ของธงชัยนั้น เธอค่อนข้างมีฐานะ เธอมีหน้ามีตาในสังคม ทั่วไปทั้งอำเภอ เธอรู้จักคนใหญ่คนโตในพื้นที่พอสมควร และที่สำคัญที่สุด เธอนั้นก็ยังมีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ที่แสนสวยด้วยคนหนึ่ง ลูกสาวเธอมีชื่อเล่นว่าน้องมิว มิวเป็นสาวน้อยที่สวยและดูดีคนหนึ่ง ผิวพรรณเธอนั้นขาวสะอาดสะอ้าน ดูผุดพอง ด้วยเนื้อตัวที่โตเกินกว่าวัย ทำให้สาวน้อยนั้น โดดเด่นกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในวัยเดียวกันเสียอีก นี่พี่ธงช่วยอยู่ดูแลสวนแทนฉันหน่อยนะ เมียของเขาเอ่ยปาก ดาจะไปไหนเหรอ ธงเอ่ยถามเมียอย่างงุนงง พอดีฉันจะไปหาเพื่อนในเมืองน่ะ ที่เป็นอาจารย์สอนมหาลัย ฉันว่าจะให้นางช่วยจัดการเรื่องเรียนต่อของลูกเสียหน่อย อีกไม่กี่เดือนลูกก็จะเข้ามหาลัยแล้ว ฉันไม่อยากให้มายุ่งยากทีหลัง มิวค่อนข้างเป็นเด็กที่เกเรเล็กๆ ตัวเธอเองนั้นก็ชอบมีปัญหากับเพื่อนในห้องเรียนอยู่บ่อยครั้ง แถมยังชอบแอบไม่เข้าเรียนอีกต่างหาก บางทีเธอก็แอบไปดูหนัง ไปเที่ยว ทำตามใจตัวเองอยู่เป็นประจำ ส่วนดาเองนั้นก็ต้องไปโรงเรียนเพื่อรับทราบเรื่องเกเรของลูกสาวบ่อยๆอยู่แล้ว พอกลับบ้านมา เธอก็บ่นให้ธงชัยฟังอยู่เสมอๆ ดา งั้นดาก็ไปทำธุระเสียเถอะ เดี๋ยวพี่ดูแลเรื่องที่ไร่เองนะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่ ถ้ายังไงฉันจะแวะซื้อของกินอร่อยๆมาฝากพี่นะจ๊ะ ดาให้คนขับรถพาไปส่งในเมือง ส่วนธงชัยเองก็ขับรถเข้าไปส่งคนงานยังในสวน ช่วงนี้มะม่วงกำลังทยอยแก่ ส่วนของเมียเขานั้นทำมะม่วงน้ำดอกไม้ส่งออกนอก เธอจึงทิ้งสวนไปไกลบ้านได้ไม่นานนัก จากนั้นธงชัยจึงกลับมาพักผ่อนที่บ้าน ช่วงเย็นของวันนั้น เอ้า ลุงธง แล้วแม่ไปไหนอะ มิวที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน เดินทำหน้างงๆ มาถามเขา แม่ออกไปคุยเรื่องเรียนมหาลัยของลูกนั่นแหละ มิวเธอนั้นเป็นเด็กที่พูดจาห้วนๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีความอ่อนน้อมเลยสักนิด เธอไม่ได้เป็นแบบนี้เพียงแค่กับธงชัยเพียงคนเดียวนะ แต่เธอนั้นเป็นแบบนี้กับทุกๆคน หัดทำตัวให้มันน่ารักน่ารัก พูดจาดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือมิว ธงชัยทำเสียงดุ โอ๊ย จะบ่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย น่ารำคาญจริง มิวเดินลงส้นเท้าปึงปัง เข้าไปอย่างในห้องครัว เพื่อหาอะไรกิน พร้อมกับหอบขนมนมเนยและน้ำหวาน มาวางไว้ที่โต๊ะหน้าทีวี จากนั้นจึงหย่อนตัวลงนั่งที่โซฟานุ่ม โดยที่ธงชัยนั้นก็ได้นั่งดูทีวีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ไหนดูสิ มีอะไรดูบ้างนะ สาวน้อยหยิบรีโมทมากดเปลี่ยนช่องเอาเสียดื้อๆ หมายจะยั่วโทสะพ่อเลี้ยง เธอกดเปลี่ยนช่องไปมาเรื่อยๆ โอ๊ย น่าเบื่อจริง สาวน้อยสบถเสียงดัง ธงชัยได้แต่ชายตามอง เขารู้สึกไม่ค่อยพอใจนัก แต่ก็ต้องอดกลั้นเอาไว้ ไม่นานเสียงข้อความจากช่องแชทของเธอก็ดังขึ้น มิวรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดู แล้วก็รัวนิ้วจิ้มหน้าจออยู่สักพัก จากนั้นก็หัวร่อขึ้น ก่อนจะเดินขึ้นห้องไป เฮ้อ ไอ้เจ้าลูกคนนี้นี่ จริงๆเลย ขนมนมเนยก็เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ดูสิ ธงชัยพูดพลางกดรีโมทกลับไปดูที่ช่องบอลได้สักพัก สาวน้อยก็เดินลงมา นั่นจะออกไปไหนน่ะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้น เขาพูดพลางขมวดคิ้วชนกัน สาวน้อยใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำ อวดหุ่นงาม พร้อมกับกางเกงยีนพอดีตัว หุ่นและผิวของลูกเลี้ยง ช่างนวลเนียนน่าสัมผัสยิ่งนัก หนูจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน ลุงไม่ต้องปากโป้งไปบอกแม่ล่ะ ถ้าแม่รู้ลุงได้เจอดีแน่ สาวเจ้าพูดขู่ แต่คนอย่างธงชัยมีหรือจะกลัวคำพูดคำขู่แค่นี้ เพราะดานั้นทั้งรักและหลงธงชัยจนหัวปักหัวปำ เธอนั้นไม่กล้าว่าอะไรธงชัยเสียหรอก รีบกลับไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้นะ ออกไปสภาพนี้ ผู้ชายก็ได้มองตาเป็นมันสิ เขาพูดกับสาวตรงหน้าอย่างเสียงแข็ง ขณะที่ตัวเขาเองก็รู้สึกอย่างที่เขาพูดเช่นนั้น โอ๊ยลุง หยุดสักทีได้ไหม ฉันใส่แบบนี้เพราะฉันอยากให้คนมองเยอะๆไง เข้าใจยากจริงๆนะ เธอพูดเสียงดังและเริ่มอารมณ์เสีย มิว ถ้าแม่เธอรู้ เธอจะโดนทำโทษเอานะ ถ้าลุงหุบปากไม่พูดมาก มันก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว มิวพูดต่อปากต่อคำไม่หยุด ทันใดนั้น เสียงแตรก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน นั่นเพื่อนฉันมารับละ ฉันไปละนะ ขี้เกียจทะเลาะด้วย มิวพูดจบเธอก็รีบวิ่งออกไปหาเพื่อนชายที่หน้าบ้าน รอนานไหม ชายหนุ่มลดกระจกลง พลางยื่นหน้าออกมาถาม สาวน้อยเดินอ้อมไปทางฝั่งคนนั่งและเปิดประตู แล้วก็รีบขึ้นไปนั่งในทันที ไม่นานหรอกค่ะ ค่อยยังชั่วคิดว่าจะออกไปไม่ได้ซะแล้วเนี่ย สาวน้อยพ่นลมออกปาก พลางถอนหายใจ มีอะไรหรือมิว ชายหนุ่มถามต่อ ก็พ่อเลี้ยงนะสิ ไม่รู้จะไปฟ้องแม่ไหม แต่ก็ช่างเหอะ ไปเที่ยวกันดีกว่า มิวพูด พร้อมกับดึงสายเบลต์มาคาดเอาไว้ ช่วงเวลา4 ทุ่มของวันเดียวกัน พี่ธง มิวยังไม่กลับมาอีกเหรอ ยังเลยอะ ธงชัยตอบเมีย ขณะที่เธอกำลังหยิบรองเท้าขึ้นชั้นวาง ดา มาเหนื่อยๆก็ขึ้นไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่อยู่รอรับลูกเอง ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกจ้ะพี่ธง เธอพูดพร้อมกับนั่งข้างๆเขา ที่นั่งดูทีวีอยู่ก่อนแล้ว มีอะไรหรือเปล่าดา คือถ้าฉันบอกพี่ไป พี่จะช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ดาพูดพร้อมขยับเข้ามาใกล้สามี แล้วก็ทำหน้าออเซาะ แหมนึกว่าเรื่องอะไรซะอีก ได้สิเมียรักของพี่ ป่ะ ขึ้นข้างบนกันเถอะ เขาพูดพร้อมกับประคองเมียขึ้นไปที่ข้างบนห้อง ไม่นานนัก เมียรักของธงชัยก็หลับพลิ้มไปด้วยความอิ่มเอม อาจจะเพราะเธอนั้นเหนื่อยกับการเดินทางเข้าเมืองด้วยแล้ว จึงทำให้ศึกครั้งนี้จบลงไปอย่างง่ายดาย เขาเดินลงมาที่ห้องนั่งเล่น และเปิดทีวีรอเพื่อดูถ่ายทอดสดฟุตบอล นัดสำคัญ แม้ว่าบนห้องจะมีทีวี แต่เขาก็กลัวเสียงจะดังรบกวนเธอ เขาจึงเลือกลงไปดูที่ชั้นล่างแทน ตอนนี้นั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง อีกไม่กี่อึดใจ ก็จะถึงเวลาถ่ายทอดสดแล้ว ธงชัยเตรียมเครื่องดื่มและกับแกล้มมาวางเอาไว้ที่บนโต๊ะ เขาดื่มจิบรอเวลาถ่ายทอดสด ไม่นานนัก เสียงรถก็แล่นมาจอดที่หน้าบ้าน ธงชัยเดินไปเปิดผ้าม่านดู และพบว่าเป็นรถที่มิวนั่งออกไปนั่นเอง เขาเปิดประตูแล้วก็พบว่ามิวหลับสนิทไม่ได้สติ กินอะไรกันขนาดนี้ ธงชัยพูดตะคอกชายหนุ่ม ที่กำลังประคองสาวน้อยอยู่ เขารีบรับร่างมาประคองเอาไว้ เขาพามิวเข้าบ้านมานอนยังที่โซฟา แล้วจึงหันหลังกลับไปปิดประตู พี่เจต สาวน้อยพูดพึมพำ ขณะที่ธงชัยกำลังหยิบหมอนมาให้เธอหนุน ขึ้นห้องไหมมิว ลุงจะพาไป เขาถามสาวน้อย แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับแต่อย่างใด เขาประคองสาวน้อย พยายามจะพาไปยังบนห้อง แต่เธอก็รั้งคอเขาเอาไว้ ขัดขืนไม่ยอมไปแต่โดยดี ไม่เอาน่า มิวคิดถึงพี่เจตนะคะ คิดถึงพี่เจตจังเลย มิว มิวตื่นสิ ธงชัยเรียกให้สาวน้อยได้สติ แต่เธอก็น่าจะดื่มมาหนักสุดๆ ไปเที่ยวนอกบ้านกลับมาดึกดื่นแบบนี้แทบทุกวัน รู้ไหมว่ามันน่าเสียใจขนาดไหน ฉันลึกก็เฝ้ามองอยู่นาน อยากจะจับไม้จับมือก็ยังแทบไม่มีโอกาส ปีกกล้าขาแข็งดีนัก วันนี้ล่ะ ข้าจะจับสั่งสอนเสียให้รู้สำนึก ธงชัยพูด พร้อมกับยกยิ้มที่มุมปาก สายตาก็จับจ้อง มองไปยังสาวน้อย ผู้ที่หลับไหลอยู่